สวัสดีค่ะสำหรับ รูปภาพนี้ที่เห็นนะคะมาจาก เพจของคุณกนกนะคะ จากคุณสุเมธอ่วมมีนะคะ บอกว่า
แผ่นดินไทย
หลานวาดนะคะ
ยังมี
ไม่ทราบว่าน้องอายุเท่าไหร่นะคะแต่วาด
มหาราช
ได้เหมือนมากนะคะ
อาจ
เหมือน
กษัตรา
พระเจ้าอยู่หัวมากๆนะคะ
ผู้ทรงครอง
นี่ก็ของสมเด็จพระราชินีนะคะ
แผ่นดินไทย
ซึ่งไปที่
คนไทย
อยุธยานะคะก็มี
เป็นเจ้าของ
น้อง ที่วาดมาถวายนะคะ
เฉลิมฉลอง วันแห่ง
ไม่ทราบเหมือนกันว่า
แผ่นดิน
เป็นของใครนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวปรเมนทรรามาธิบดี
แล้วก็จดหมายถึงในหลวงนะคะนี่เป็นเด็กป.1 นะคะ
ศรีสินธร
ได้เขียนแล้วก็ของเด็กนักเรียนโรงเรียนราชวินิตนะคะป .1 ข้อความในจดหมายก็หนูให้ในหลวงค่ะ
มหา วชิราลงก รณ์ แผ่นดินไทย ไม่ หวั่น สิ้นสู
ในหลวงอย่าท้อนะคะหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอเทิดทูนเหนือเกล้าเหนือสิ่งใด
ขอบคุณที่ให้ที่ดินกับ โรงเรียนของหนู หนูรักในหลวงเด็กหญิงกัญญณัฐ
ขอถวายบังคม
ลีแอลนักเรียนชั้นป 1/1 โรงเรียนราชวินิตค่ะ
ก้มกราบ มหาราช ขึ้นครองราชเป็นในหลวงของแผ่นดิน ขอถวายบังคม ในหลวงจนสูญสิ้น ทั้งแผ่นดินเฉลิมฉลองสดุดี ขอถวายบังคมใต้เบื้องพระบารมี66 ปีบรมราชาภิเษก แผ่นดินไทย คือหัวใจ ของทุกคน ที่มีองค์ราชาที่ห่วงแหน บรมราชาภิเษกทั่วแคว้น ขอทดแทนในหลวงวชิราลงกรณ์ ขอถวายบังคมก้มกราบมหาราช ขึ้นครองราชเป็นในหลวงของแผ่นดิน ขอถวายบังคม ในหลวงจนสูญสิ้น ทั้งแผ่นดินเฉลิมฉลองสดุดี ขอถวายบังคมใต้เบื้องพระบารมี66 ปีบรมราชาภิเษก ขอถวายบังคมก้มกราบมหาราช ขึ้นครองราชเป็นในหลวงของแผ่นดิน ขอถวายบังคม ในหลวงจนสูญสิ้น ทั้งแผ่นดินเฉลิมฉลองสดุดี